อุ่มไผ่ แฟมมิลี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มื้อนี้กระพาพี่น้องมาหาแก้งเบ็ดครับ มาล่าปลาช่อนนะครับวันนี้นะ หลักๆ บรรยากาศครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะ กับอ่าบรรยากาศช่วงเช้าๆกับ ทุ่งนานะครับ บรรยากาศท้องนา บรรยากาศดีครับนะ บรรยากาศดีได้พี่น้อง บ้านเฮา บรรยากาศดีช่วงเช้าๆนะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับวันนี้ ไม่ร้อนเท่าไหร่อ่ะโอเคครับเดี๋ยวติดตามรับชมว่า ผมจะมีผลงานไหมวันนี้นะ หลักๆก็มาตามล่าปลาช่อน นะครับ อุปกรณ์นะครับอาวุธนะที่ใช้ก็เป็นเบ็ดนะครับ เป็นเบ็ดฝรั่งพี่น้องกับเหยื่อปลอม กบย่างครับผมนะ โอเคเดี๋ยวติดตามครับว่าจะมีผลงานไหม ไป กัดไม่โดนนะครับ น่าจะเป็นไอช่อนป๊อก ปลาไปไหนหมด ยังไม่กัดเลย ป่าครับ ป่ามันไหลกัดป่าน้อย Nope. ครับพี่น้อง หลังจากที่ แกล้งเบสไป เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบสามชั่วโมงครับโอ้โห อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับพี่น้อง ไม่กัดเลยนะครับท่านผู้ชม ผมว่าป่า ป่ามันยังมีลงจากเหือนา มันยังป่ายังมีลงจากเหือนานะครับพี่น้อง มันเลยค่อนข้างที่จะหาตัวยากเนี่ย โอ้ฮ้อน เอ้าโอเคครับ เดี๋ยวขอ เศร้าเมยก่อน เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลุยต่อ โอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้เศร้าเมย ประมาณชั่วโมงกว่าๆลุยต่อครับ โอ้แดดก็เริ่มฮ้อนแล้วมื้อนี้ <laughs> ยังมื้อเช้ามีฮ้อนไปเลยเด้ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วครับนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้จะมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับ
Nope.
ไปเดี๋ยวติดตามชมนะครับว่าจะมีผลงานไหม โอเคครับไป อืมคายนะครับ กัดแล้วคาย อุ้ย น่าเสียดายมากครับ โอ้ตัวเล็กครับเห็นละ ตัวน้อยพี่น้อง กัดซ้ำอยู่ครับเมื่อกี้ แต่ตัวเล็ก เรียบร้อย หลุดหรือเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ อย่าหลุดด้วย <laughs> อย่าหลุดด้วยวัดลอยเลยนะครับไม่รู้หลุดหรือยัง โอ้ย หลุดยังวะ เฮ้ยยังไม่หลุดครับ ไม่หลุดครับไม่หลุดไม่หลุด <laughs> นี่ครับสายปลา โอเคสุดยอดตามต่อ มาครับตามต่อ หลอดแห้วแล้วครับ <laughs> นึกว่าอะไรมีได้แหละพี่น้องมันนี่เอามา ลุยต่อลุยต่อ ตกปลากับอากาศร้อนๆครับ นะ โอเค ไป เอ้ากัดใกล้ๆ โอ้ย เมื่อกี้นี้อัน แมงมันนั่นมันเฮาโมกผมนะผมละเจ้าเหยื่อแล้วผมก็ปัดแมง ผมว่ามันความความรู้สึกคือป่ากัดนะนะมันตึกผมเลยหย่อนแล้วก็วาดลองเบิง ป่าอีหลีวะ แต้มสองครับ ใสสวยสุดยอด ตามต่อ มา ตามต่อครับ แต้มสองผ่านไป ตามหาแต้มที่สาม โอ้อากาศกระร้อนพี่นะ พี่น้องเอ้ยมานี่ ร้อนมาก เมื่อกี้ตามมาพี่น้องแต่มันเห็นผมมันแบบลอยหาไปคือเก่า ตามมานะครับเมื่อกี้นะ แต่ว่าไม่กัดแล้วก็ตกใจแล้วก็ ว่ายไปแล้วครับ อะไรวะ โอเคครับ หลังจากที่ตกไปประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะตกปลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนั่งพักอีกแล้วครับร้อนมาก โอ้โห ร้อนมากครับวันนี้ สองแต้ม จัดไปแล้วครับสองแต้ม พอได้ป่นพี่น้อง <laughs> พอได้เอ็ดคลิปพอได้ป่น เอาโอเคครับเดี๋ยวติดตาม เดี๋ยวขอนั่งเศร้าเมยอีกก่อน ติดตามนะครับ โอเคครับมา ลุยต่อ <sighs> หลังจากที่เศร้าเมื่อย เอาเดี๋ยวลองตีมองนี้ก่อนจะง่าย อย่าหลุดนะเว้ย เอ้ย ว้าว <laughs> ใสสวยครับ เฮ้ย มาไงวะ <laughs> หลังจากที่ผมได้เศร้าเมยพี่น้องผมก็ตีมองเก่าผมอะไรย้ายไปผมลองตีเบิ้ง ตีบ่ฮอตซิปไหม ใสสวยครับ สุดยอด <laughs> ตามต่อครับ เรียบร้อย อย่าหลุดนะเว้ย หมายเดียวครับ ว้าว <laughs> หมายเดียว ขึ้นฝั่งก่อน นี่ไซส์พอได้ตัวงามอยู่อ่ะ สุดยอดมันหมานวันนี้ โอ้โหโคตรรก โอ้หกฟุตอะไร นี่ตกยังไงวะ รกเกิน โอ้ โคตรเซ็ง ตัวที่หกครับไปแล้ว อ่ะ ไปไม่เป็นเพอ เอาไหม ปล่อยอัตโนมัติ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ใช้เวลา มื้อหนึงได้มื้อนี้ผมออกมาหาแกงเบ็ดนี่มื้อหนึง กะ กะมีแม่นมื้อหนึงเต็มๆดอกผมออกมาประมาณสิบโมงตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าครับพี่น้อง ยังไม่กินฮอตข้าวอยู่ <laughs> ยังไม่ทานข้าวเลยนะครับกะผลงานก็ได้สี่ตัว ได้ปลาช่อนสี่ตัวครับนะก็ไซส์สวยๆ อ่ะพอได้อยู่ได้กินพี่น้องพอได้เอ็ดคลิป อากาศฮ้อนมื้อนี้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เทื่อแรกยามมื้อเช้านี่มีฮ้อนได้ มาโซมบ่ายๆฮ้อนโอ้โห เอาโอเคแล้วครับ มื้อนี้กะ ออกมาหาแกงเบ็ด ผลงานสี่แต้มครับสี่แต้มตอนนี้หิวข้าวอะไรเยอะข้าวละ <laughs> เดี๋ยวขอตัวล่าพี่ละน้องมากินข้าวกันเยอะข้าวพี่น้องเอาจะพอกันคลิปหน้าครับฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับช่วยกดไลค์นะครับกดติดตามเพจให้ด้วย นะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube นะครับ YouTube YouTube ก็ซื้อกันนี่แหละ อุ่มไผ่ แฟมมิลี่ นะ เข้าไปเบิ่งใน YouTube นี่มันสิดีกว่าคือว่าความละเอียดของ YouTube เขาให้เขาให้ได้มากกว่า Facebook นะครับนะ แล้วก็คุณภาพจะดีกว่าทั้งเสียงทั้งภาพ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ